Okay.
สวัสดีค่ะป้าแมวอยู่ที่สยามไอบีเทพารักษ์นะคะติดกับ ซีเกตโรงงานซีเกตหรือบริษัทซีเกตนี่แหละ วันนี้พามาชมก็คือ Honda PCX ค่ะ 150 cc นะคะคันนี้จะเป็นสีขาวแดงแต่ก็ไม่เชิงแดงจะเป็นแดงอมส้มๆมาออกโทนส้มอ่ะส้ม orange orange แดง orange นะโอเคนะคะเข้ามาดูใกล้ๆเลยอย่าถอยห่างโอ้ยดูนี่ ดูตรงนี้เขาก่อนเลยไหมเนาะนี่ดูสิเขาทำสวยทำเท่มากเลยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนี่อะไร อ๋อเขาแต่งมานี่ก็ใหม่ปี 2020 นะป้าบอกก่อนดูสิเห็นไหมเนี่ยเอ๊ะมันเป็นอะไรเนาะ สีบรอนซ์เนี่ย ตัดกระดำนี่เท่ไหมที่เหยียบเขาทำอย่างยาวอย่างกว้างเลยนะสีดำตัดกับขาวนี่เท่ แล้วดูที่พักเท้าสิ เนาะนี่ที่พักเท้าโอเค เก๋ นี่ดูนี่แล้วมาดูล้อจะเป็นอะไรหน้าล้อแม็กนะคะ ด้านหน้าจะเป็นดิสด้านหลังดัม ดิสดัมป้าจะมองดูไอ้นี่ว่าขอบล้อมันเบอร์อะไร14ขอบล้อเบอร์14นี่มีหนวดด้วยนะ มีหนวดขึ้นหยอมแหยมหยอมแหยมนี่ดูดิเดี๋ยวป้าจะซื้อไอ้ที่โกนหนวดมาให้เขา โกน แล้ว ดูโช้คเขาสิสีดำเมื่อมเลยนะ เห็นไหมเนี่ย แข็งแรงทนทาน และนี่ก็สีขาวขึ้นมาไล่ขึ้นมาตรงนี้เขานี่เขาเล่นระดับนะคะ เล่นระดับสีขาวขึ้นมานี่ดูไฟเขาสิเท่ อย่างเท่อย่างหล่อเดี๋ยวกางเกงป้ามันอย่างนี้ ข <laughs> ยับเกงกัน นี่ดูไฟเขาไฟหน้าเขาเห็นไหมคะ โอ้โหเขาทำเดี๋ยวนี้เขาดีไซน์ซุ้มลงมาอย่างนี้ อย่างทะมึนทึนทึกเลยเนาะอย่างเท่เนาะ นี่แล้วตรงนี้เป็นนี่ ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่นี่นะคะ นี่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เห็นไหมเป็นแวบแวบแวบอยู่แล้วนี่ตรงนี้ จมูกเขาแหละเรียกจมูกเขาตรงจมูกเขาไล่ขึ้นมาตรงเนี้ย ส่วนแก้มเนี่ยเป็นสีแดงโทนส้มแดงอมส้มนะคะ แล้วตรงหน้าด้านหน้านี่ก็จะเป็น สีดำตัดกัน เห็นไหมคะ หน้าผาก หน้าผากจมูกหน้ากากเขายังต้องใส่ไอ้นี่เลย เขายังกลัวแม้แต่ข้างรถยังกลัวโควิด -19 เลยเห็นไหมเนี่ยเขาสวมหน้ากากไว้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวป้าเสร็จงานป้าก็ต้องสวมละไม่งั้นเดี๋ยวป้าพูดไม่ถนัด นี่เขายังหนีแม้กระทั่งรถยังหนีโควิด -19 เลยนะคะเห็นไหม เดี๋ยวป้าไล่มาตรงนี้ก่อน เอานี่ดูด้านนี้ไล่มานี่เลยป้าชักเลอะแล้ว ขึ้นมาตรงนี้เลย ดูตรงหน้าจอหน้าปัดเขาเห็นไหมนี่หน้าจอหน้าปัดเขาเป็น คอนโซลเขาจะเป็นเนี่ยเป็นสีดำแต่ว่าตรงนี้จะเป็น สีบรอนซ์นะคะตรงที่เข็มไมล์วิ่งอะไรต่ออะไรแล้วเขาเล่นนี่ดูเขาเล่นนี่ เขาเล่นชืบตัดเป็นยาวมางี้นะคะเล่นเหลี่ยมเพื่อความเก๋ไก๋เพื่อความหล่อเหลาทะมัดทะแมงขึ้น โอ้โหแล้วดูนี่ อันนี้ก็นี่น้ำมันแหละ น้ำมันเบรกนี่นะคะน้ำมันเบรกอันนี้คันเร่งเนาะคันเร่งนี่ก็เบรก เห็นไหมคะไม่บอกก็รู้เลยคนขับอ่ะนี่ ฉุกเฉินนี่สตาร์ทฉุกเฉิน นี่อะไรประหยัดน้ำมันเหลืออะไร ใช่นี่ประหยัดน้ำมันนะคะนี่ ฉุกเฉิน ไล่ลงมาตรงนี้ตรงตัวแฮนด์หน้าแฮนด์เขาเป็นสแตนเลสเนาะสแตนเลสเงาวับวับ แล้วดูเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมคะนี่ก็ตรงโลโก้ Honda นี่ โลโก้ Honda เป็นแบบปีก ใหญ่ๆเนี่ยเป็น โอ้เห็นไหมอย่างเท่เลยนี่สแตนเลสสแตนเลสนะคะ นี่ไฟเปิดนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วแต่จะมาอยู่อันนี้ แต่มาอยู่ตรงนี้บางคันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วนี่ไฟ นี่ แล้วอันนี้ก็คือโอ้แล้วปลายแฮนด์ลืมปลายแฮนด์นี่จะเป็นสแตนเลสเนาะ ปลายแฮนด์นี่จะเป็นสแตนเลสครอบนะคะแล้วตัวแฮนด์เนี่ยจะเป็นยางเหนียวหนึบ นี่หนึบเลยล่ะ นี่ คันเบรกคันเร่งอะไรเขาก็เป็น เนี่ยเบรกหลังจะอยู่นี่นะคะนี่ มันเป็นสแตนเลสแหละ แต่มันอันอย่างนี้ มันจะเป็นสแตนเลสอย่างบางกับอย่างหนานะคะอย่างนี้อย่างหนาเพราะแน่นอนเขาต้องใช้แบบทนทาน 100% นะคะดูนี่ความงามแล้วตรงนี้อ่ะเดี๋ยวป้ากดดูดิ นี่ ต้องใช้กุญแจมั้งสงสัย แล้วนี่ถ้าป้ากดไปงี้ปุ๊บอย่างนี้นะคะปึ้มเห็นไหม โอ้ยมีที่เสียบไอ้นี่เห็นไหมคะนี่ มีที่เสียบไฟอยู่ในนี้ค่ะแล้วก็วางโทรศัพท์โอเคได้ เรียนนี่เขาเก๋เท่ไหมล่ะ นี่กุญแจ โอ้โห นี่กุญแจเขาอย่างเท่เลยเห็นไหมสวยด้วยเหมือนกุญแจรถเก๋งเลยนะคะ เก็บให้เขาก่อน นี่นะ นี่โอเค เดี๋ยวป้าเก็บให้เขาก่อนเอาติดกระเป๋าไปด้วยเลยดีไหมอย่าทำนิสัยน่ารัก อย่าทำนิสัยเก่าๆแบบนี้ <laughs> เอาละแล้วนี่นะปุ่มตรงนี้นะคะป้าจะกดตัวบนปุ๊บ เติมน้ำมันค่ะเท่ไหม อย่างเท่เลย ขับเป็นป้าเอาแล้วขอบอก <laughs> แล้วนี่ข้างล่างป้าจะเปิด กด เห็นไหมคะดังแป๊บ เบาะก็จะเปิดขึ้นมา เดี๋ยวก่อนป้าจะเปิดให้ดูข้างในป้าให้ดูเบาะก่อนเลย เบาะนี่เขาทำอย่างเท่มาก นะคะนี่ตรงเนี้ยด้านเนี้ยมันเป็นเหมือนผ้าหรือหนังนิ่มนี่แหละ นี่ เห็นไหมคะแต่เขาจะเป็นเล่นลวดลายนะลาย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 แล้วเขาจะนี่ รอยตัดต่อเขาจะเดินด้วยด้าย เดินด้วยด้ายแล้วส่วนตรงเนี้ยที่นั่งคนขับนั่งเนี่ย หนังอย่างนิ่มเลยนะคะ ตัดเป็นสองตอนส่วนคนซ้อนนี่ก็จะทำเล่นเห็นไหมเพื่อความเก๋ แล้วก็เดินด้วยด้ายประกบแล้วก็รอบนี่ด้วยนะคะนี่เห็นไหม โอเค แล้วเดี๋ยวป้าให้ดูภายในโอ้โห อันนี้ก็เป็นรู้ๆกันคู่มือ นะคะ อันนี้ เครื่องมือ <laughs> เห็นไหมนึกไม่ออกคู่มือเครื่องมือ นี่เก็บของได้เยอะกว้างขวางแล้วส่วนใครที่ กลัวโรคจะติดโควิดก็เอามาเก็บไว้ข้างในนี่ได้นะแต่พอไปถึงที่หมายป้าว่าโอเคละ <laughs> หมดพอดีนะคะ เอาแค่สั้นๆ <laughs> เข้าใจกันนะ ป้าก็พูดเล่นของเรื่อยเปื่อยอย่ามาถือป้านะ นี่แล้วเดี๋ยวป้าให้ดูนี่ หงายเงิบหงายเงิบเขาโอ้โหเท่มาก นี่หงายเงิบเขายาวมาอย่างนี้เลยนะเห็นไหมพอป้าลุกขึ้นนั่นป้าเป็นคนนั่งควายไม่เป็นป้าจะนั่งคาบป้าก็จับอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็เงื้ออย่างนี้เลยเงิบนี่โลโก้ PCX PCX เห็นไหมคะโลโก้ P โอ้โหดูโชคเขาดิ โชคเขาเบลอเบล่าเลย แล้วมาดูนี่ก่อนเห็นไหมคะ ลำไส้ใหญ่เขาใหญ่มาก ลำไส้ใหญ่แล้วนี่ทวารนะคะ ที่ปิดลำไส้ใหญ่เขานี่ก็คือ เป็นเมทัลลิกนะคะสีบรอนซ์ เมทัลลิกสีบรอนซ์เงินอันนี้เป็นพลาสติกนะคะ เมทัลลิกพลาสติกค่ะแล้วใช้สีบรอนซ์ตัด ดูทวารเขาสิใหญ่อย่างนี้เลยมาดูทวารเขาเลย เขาเล่นหลายชั้นด้วยนะป้องกันกาก ไม่ให้กากใหญ่ๆกระเด็นออกมาเนาะ ก็ลมนั่นแหละ <laughs> ลมนั่นแหละให้ออกมาแต่ลมไม่ให้ออกมาเป็นก้อนๆเนื้อๆนะคะ แล้วอกขาเดี๋ยวขายงขาตั้งไปดูทางนู้น โชคดูบังโกลเขานะคะดูคันนี้เขาดีไซน์มาเห็นไหม อย่างใหญ่โตมโหฬารดูบังโคลนเขานี่นะคะ ส่วนล้อนี่ป้าก็บอกไปแล้วนะ ข้างหลังด้านหน้าดิสด้านหลังดำนะคะ ดูบังโคลนเขาโอ้มาอยู่อย่างนี้เท่ไหมล่ะ เท่นะ แล้วนี่ตรงนี้ป้าดูแล้วมันเขาสูงขึ้นนะคะ แล้วนี่ บังโคลนหลังตรงนี้เขาดูดิ เห็นไหมเนี่ย เท่ไหมเป็นลูกกระตา นี่เป็นปากเป็นจมูกละ แล้วก็นี่ไฟ เขาเรียกไฟทับทิมเนาะ <laughs> แหมมีที่ครอบ อ๋อเขาครอบเพื่ออะไรอ่ะ ไฟส่องป้ายทะเบียนค่ะ นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วนี่เขาดีไซน์ไฟข้างหลังดูสิ โอ้ยทำเท่จังเลย เท่มากเลยอ่ะ แล้วนี่มีโลโก้ Honda อยู่ตรงนี้ อย่างเท่อย่างเก๋เลย แต่ขี้ฝุ่นเยอะเนาะ <laughs> มาดูอันนี้ก่อน ตรงนี้เขาจะเป็นอะไรเอ่ย นี่ตรงนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ เป็น อันนี้เป็นที่เครื่องนี่แหละ เครื่องยนต์
No.
ตรงสีบรอนซ์เงิน ตรงนี้ก็จะเป็นสายพานนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ power พวกเครื่อง power smart power นั่นแหละ smart แหละนะคะ นั่นแหละ นี่พักเท้า ป้าให้ดูยัง ให้ดูแล้วเนาะ แล้วนี่อันนี้เป็นขาตั้งคู่นะคะ ดำมึบเลย ขาตั้งคู่ ขาตั้งเดี่ยว เนาะ อันนี้อะไรเนี่ย สายออกซิเจนเหรอ <laughs> PCX สวยเนาะ เท่อะ เท่จริงๆ แล้วเดี๋ยวป้าจะพาไปดูสีอะไรดีเนาะ ป้าขอนั่งยองๆนี่แหละเนาะ ยองยองฉี่แล้วจีใจ โอเคนะคะ ป้า ให้ดู เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วอย่าลืม กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใหม่ค่ะ